โอ้ยสับยก ก็วันนี้นะผมเราก็ เราจะมาทดสอบ เวฟร้อยสิบนะครับตัวเก่า สเปคเครื่องยนต์นะครับผมเป็นลูกห้าสองนะครับผมชักเดิม อย่างเดียวนะครับท่อเดิมนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ยางไม่มีลมด้วยยางแบนนะครับผมวันนี้ก็จะมาทดสอบ top speed ว่า มันจะได้เท่าไหร่ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้นะครับผมทำลูกไว้เมื่อสามปีที่แล้วทีนี้กลับมาบ้านก็เลยยัง คิดถึงมันอยู่นะก็เดี๋ยวลอง top speed ให้ดูแล้วกันว่า มัน ยังจะแรงเหมือนตอนทำมาแรกๆไหมนะครับผม คันนี้เป็นเวฟร้อยในตำนานผมนะครับผม โอ้ยสับยก <laughs> เกือบพากูหงาย <laughs> เกือบพาผมไปวัดแล้วนะ อะไรนะผม เหมือนมันจะวูบ
Okay.
ก็ไม่ได้ขี่นานนะไว้ให้แม่ขี่ไปนา แกก็ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาเท่าไหร่สรุปว่านะ แบบ ไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว คือบิดหมดปอกให้ไหลเนี่ยนะรถกระตุก น่าจะเป็นที่หัวเทียนไหมไม่นั้นก็ อาจจะเป็นที่ลูก น้ำมันแกอาจจะไม่ได้เติม เหมือนมันจะเหมือนมันจะดับ <laughs> น่ะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวได้เข็น สรุปนะไม่ได้ผล สรุปแล้วคือไม่ได้แล้ว ถ้าจะทำดันโลเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องทำเครื่องใหม่อีกรอบ รู้สึกว่าจะกระตุก เป็นที่หัวเทียนจริงๆด้วย โอ้โห ยิงยิงหนักเลยนะ ไม่ไหวว่ะ ยิงต้ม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 เลย สรุปก็คือ <laughs> พัง โอ้เนาะ ไม่ได้เจอกันนาน ผมก็เติบโตมาจากคันนี้แหละ สายดันโลมาก่อน <laughs> ก็สรุปแล้วนะ ไม่ต้องทำยาว คงดัน top speed ไม่ได้ละ ก็ขี่ได้ก็ประมาณนี้แหละ แต่ดัน top speed ไม่ได้ ดัน top speed ดัน top speed นี่ก็คือ เหมือนรถจะดับอ่ะ มันวูบนะ มันกระตุกอ่ะ ก็มีเงินก็อยากทำคันนี้อยู่นะ เวลาขี่ก็สนุกอ่ะ เออ มันได้อารมณ์ดี อารมณ์ดันโลอ่ะ เออ เดี๋ยวจะลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างรถสั่นมาก สั่นแรงด้วย สั่นแบบโอ้โหมันจะพังอ่ะ มันจะหลุดทั้งคันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ สั่นมากเลยรถ ถ้าดันไกลๆนี่ รู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วอันตรายด้วย รถมันสั่นมาก ก็ประมาณนี้แล้วกัน สงสารรถ <laughs> สงสารรถ เดี๋ยวพังมาแม่ไม่มีรถขี่ไปนาอีก ตำนานก็ปล่อยมันเป็นตำนานไปเถอะ <laughs> ก็สำหรับใครที่ รับชมนะผมขอบคุณมากๆนะผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม